สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้นะครับ คือปกติเวลาเราได้ยินคำว่าหนังสือสุภาษิตเนี่ย ภาพในหัวหลายคนอาจจะเป็นแค่หนังสือรวมคำคมสั้นๆ เท่ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาไว้โพสต์ลงโซเชียล
ใช่เลยเอาไว้ประกอบรูปสวยๆ แต่พอได้อ่านแหล่งข้อมูลสำหรับวันนี้แล้วเนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนมุมมองผมไปเลยครับ เพราะนี่มันไม่ใช่แค่คอลเลกชันคำคม แต่มันถูกวางตัวมาเป็นเหมือนคู่มือการใช้ชีวิตในโลกที่พระเจ้าสร้างเลยทีเดียว
เป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาขุดคุยกันให้ลึกถึงแก่นของบทเริ่มต้น ก็คือสุภาษิตบทที่ 1 ครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นคำนำหรือพันธกิจของหนังสือทั้งเล่มเลย
อืม
คือก่อนจะสอนอะไรเราเนี่ยเขาบอกก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้มีไว้เพื่ออะไร แล้วก็จะพาเราไปทางไหน
ใช่เลยค่ะ บทที่หนึ่งนี่สำคัญแบบสุดๆเลย เพราะมันคือการตั้งโจทย์และวางกรอบความคิดทั้งหมด ถ้าเราไม่อินกับบทแรก หรือว่าตีความบทแรกผิดไปเนี่ย การอ่านบทที่เหลือก็อาจจะเขวได้ง่าย ๆ เลยนะ
ครับผม
ซึ่งมันมีประโยคหนึ่งที่เป็นเหมือนกุญแจดอกใหญ่ เป็นหัวใจของทุกอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้เลยค่ะ คือข้อที่ 7 ที่บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ ประโยคนี้ล่ะค่ะ คือแกนกลางของทั้งหมด
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันจากโครงสร้างของมันก่อนเลย คือสิ่งที่ทำให้ผมทึ่งอย่างแรกคือ มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยกฎหรือข้อบังคับ แต่กลับเริ่มต้นด้วยการบอกเป้าหมายของตัวเองก่อน เหมือนเป็นคำแถลงการของผู้เขียนเลย
อืม ใช่ค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เรามีแบ่งโครงสร้างบทนี้ไว้เป็น 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือข้อ 1-7 ที่ว่าด้วยเป้าหมายและหลักฐานของผู้มีปัญญา ทำไมเขาถึงต้องเริ่มแบบนี้ครับ ทำไมต้องบอกเราก่อนว่าควรอ่านหนังสือเล่มนี้ไปเพื่ออะไร
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คิดว่ามันเป็นการสร้างความคาดหวังที่ถูกต้องให้กับผู้อ่าน เหมือนเวลาเราจะดูหนัง แล้วผู้กำกับบอกเราก่อนเลยว่า นี่คือหนังแอคชั่นไซไฟนะ
อ๋อ จะได้ไม่คาดหวังว่าจะเจอหนังรักโรแมนติก
ใช่ค่ะ ในที่นี้ผู้เขียนบอกเราตั้งแต่ต้นเลยว่า เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้คือ 1. เพื่อให้เราได้ปัญญาและความเข้าใจ ซึ่งไม่ใช่แค่ความรู้ทางทฤษฎีนะคะ แต่เป็นความสามารถในการแยกแยะสิ่งที่ถูกและผิดในชีวิตจริง
ครับ
2. คือมุ่งเป้าไปที่คนหนุ่มสาวหรือคนที่ยังอ่อนประสบการณ์โดยเฉพาะ เพื่อให้พวกเขามีหลักในการใช้ชีวิต มีสามัญสำนึกที่ดี
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมว่ามันสะดุดใจมากคือในข้อ 5 ที่บอกว่า ส่วนคนมีปัญญาก็จะเพิ่มพูนการเรียนรู้ คือมันไม่ได้เขียนให้แค่คนหนุ่มสาว แต่เหมือนกำลังท้าทายคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดอยู่แล้วด้วยซ้ำไป ตรงนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ
โอ้โห จุดนี้แหลมคมมากค่ะ มันคือการบอกเป็นนัยๆว่า ไม่ว่าเราจะคิดว่าตัวเองรู้เยอะแค่ไหนนะ ก็ยังมีเรื่องต้องเรียนรู้อีก เป็นการทำลายกำแพงของความหยิ่งผยองในความรู้ของตัวเองลงก่อนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
และนั่นก็เชื่อมโยงเรากลับไปที่ประโยคสำคัญในข้อ 7 ที่เราพูดถึงตอนต้นได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของความรู้ แต่คนโง่ดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน
พอพูดถึงคำว่าความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยสำหรับคนยุคใหม่อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดๆนะครับ เหมือนต้องตัวสั่นงันงกต่อหน้าผู้มีอำนาจ
จริงค่ะ ฟังดูน่ากลัว
แต่จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา ความหมายมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่ความกลัวแบบหวาดผวา แต่เป็นการผสมผสานความรู้สึก 3 อย่างเข้าด้วยกัน อย่างแรกคือ ความตระหนักรู้
ความตระหนักรู้
ค่ะ ในความยิ่งใหญ่ ความบริสุทธิ์และอำนาจของพระเจ้าที่อยู่เหนือเรา เหมือนเวลาเราไปยืนอยู่หน้าภูเขาไฟขนาดใหญ่ หรือมองดูดาวเป็นล้านดวงบนท้องฟ้า
อ่า ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเล็กนิดเดียว นั่นคือความรู้สึกยำเกรง อย่างที่สองคือ ความไว้ไว้ใจ ในความดีและความรักของพระองค์ คือถึงแม้พระองค์จะยิ่งใหญ่ แต่พระองค์ก็ดีกับเรา
ครับผม
และสุดท้ายอย่างที่สามคือ การยอมจำนน ที่จะดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระองค์ ให้พระองค์เป็นศูนย์กลางไม่ใช่ตัวเราเอง
อืม
ดังนั้นปัญญาที่แท้จริงในมุมมองของสุภาษิตมันเลยไม่ได้เริ่มต้นจากการไปเรียนสูงๆหรืออ่านหนังสือเยอะๆ แต่เริ่มต้นที่การจัดลำดับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้ถูกต้องก่อน
โห
ถ้าจุดเริ่มต้นนี้ถูกทุกอย่างที่ตามมาก็จะถูกวางบนรากฐานที่มั่นคงค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกับการมีระบบปฏิบัติการที่ถูกต้องในใจก่อน ถึงจะลงโปรแกรมความรู้อื่น ๆ แล้วไม่เกิด error
เปรียบเทียบได้ดีมากค่ะ
พอวางรากฐานแบบนี้ปุ๊บ เนื้อหาส่วนถัดมาของบทนี้ก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยครับ คือพอเรามีรากฐานแล้ว ผู้เขียนก็บอกว่าในชีวิตจริงเนี่ย มันจะมีสองเสียง
อืม
ที่ดังแข่งกันเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเรา เสียงแรกเป็นเสียงที่ใกล้ตัวมาก คือเสียงจากในบ้านคำเตือนของพ่อในข้อ8ถึง19
ค่ะ ในวัฒนธรรมอิสราเอลโบราณ ครอบครัวคือโรงเรียนแห่งปัญญาแห่งแรกเลย พ่อแม่มีหน้าที่โดยตรงในการสอนทางของพระเจ้าให้ลูกๆ
ครับ
บทนี้เลยใช้ภาพของพ่อที่กำลังเตือนลูกชาย ซึ่งเป็นภาพที่คนในยุคนั้นเข้าใจได้ทันทีคำเตือนก็ตรงไปตรงมามากคือ ระวังเพื่อนชั่วที่จะมาชวนไปหาทางลัดในชีวิต
ทางลัด
ใช่ค่ะ เช่น ชวนกันไปดักปล้น ไปทำร้ายคนอื่นเพื่อเอาของมาง่าย ๆ เราจงซุ่มดักคนเพื่อเอาเลือดของเขา เราจะพบของล้ำค่าทุกอย่าง ภาษาที่ใช้มันเห็นภาพมากเลยนะคะ
มันเป็นคำเตือนที่ยังใช้ได้กับยุคนี้เป๊ะๆเลยนะครับ เหมือนคำพูดที่ว่า เลือกคบเพื่อนให้ดี แต่นี่เป็นเวอร์ชันดั้งเดิมที่เข้มข้นกว่ามาก
เข้มข้นกว่าจริง ๆ ค่ะ
และผมชอบภาพเปรียบเทียบตอนท้ายของส่วนนี้มาก ที่บอกว่าคนที่คอยซุ่มทำร้ายคนอื่นเนี่ย สุดท้ายมันก็เหมือนการขุดหลุมดักชีวิตตัวเอง
อืม
มันสะท้อนความจริงที่ว่าการกระทำชั่วมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองเสมอ
ใช่ค่ะ มันคือหลักการกรรมตามสนองที่ชัดเจนมาก การไม่ฟังคำสอนของพ่อแม่ในบริบทนี้ จึงไม่ใช่แค่การดื้อแพ่งธรรมดา แต่มันเท่ากับการปฏิเสธภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมา
ครับ
และเท่ากับการปฏิเสธทางของพระเจ้าไปโดยปริยายด้วย
จากเสียงเตือนแบบส่วนตัวในครอบครัว บทนี้ก็เปลี่ยนฉากแบบกระทันหันเลยครับ เหมือนตัดภาพจากห้องนั่งเล่น ไปสู่สี่แยกที่คนพลุกพล่าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเสียงที่สองดังขึ้นมาเป็นเสียงของปัญญาเองเลย ตรงนี้มีการใช้เทคนิคที่น่าสนใจมากนะครับ คือทำให้ปัญญาซึ่งเป็นนามธรรม กลายเป็นตัวละครที่มีชีวิตขึ้นมาจริง
Personification
ๆ ใช่เลยครับ เหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาตะโกนเรียกผู้คนอยู่กลางเมือง
การทำให้ปัญญาเป็นบุคคลแบบนี้ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันทำให้ปัญญาไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ แต่เป็นสิ่งที่ active มีชีวิตชีวา แล้วก็เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเราได้จริง
อืม
และเสียงของเธอก็ไม่ใช่เสียงกระซิบเบาๆนะคะ แต่เป็นเสียงตะโกน ปัญญาร้องเสียงดังตามถนน เธอเปล่งเสียงของเธอตามลานเมือง มันคือการประกาศที่ชัดเจนและเปิดเผย
แล้วคำพูดของเธอก็ท้าทายมากนะครับ ไม่ได้มาแบบนุ่มนวลเลย มีการตั้งคำถามแรงๆ อย่าง พวกคนโง่เอ๋ย พวกเจ้าจะรักความโง่ไปนานสักเท่าใด
แรงมากค่ะ
หรือพวกเจ้าจะปฏิเสธคำตักเตือนของเราไปอีกนานแค่ไหน มันเป็นภาพที่ดูเกรี้ยวกราดนิดๆด้วยซ้ำทำไมปัญญาถึงต้องถูกนำเสนอในรูปแบบที่ดุดันขนาดนี้ครับ
คิดว่ามันสะท้อนความเร่งด่วนและความสำคัญของสารที่เธอกำลังจะสื่ออะค่ะ เหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ต้องดังให้ทุกคนได้ยิน
อ๋อ เข้าใจครับ
สิ่งที่ปัญญานำเสนอนั้นสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าได้อย่างครบถ้วนเลย คือมีทั้งคำเชิญชวนที่เปี่ยมด้วยความเมตตา บอกว่าถ้าเจ้าหันกลับมาหาคำตักเตือนของเรานี่แน่เราจะเทความคิดของเราให้เจ้า
อืม
คือพร้อมที่จะให้ความเข้าใจเสมอถ้าเรายอมเปิดใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำเตือนที่หนักแน่นและตรงไปตรงมา
ครับ
ว่าถ้ายังคงดื้อดึงปฏิเสธต่อไป วันที่หายนะมาถึง วันนั้นต่อให้ร้องเรียกหาปัญญาก็จะหาไม่พบแล้ว เมื่อนั้นเขาจะร้องเรียกหาเรา แต่เราจะไม่ตอบ
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกับว่าโอกาสมันมีจำกัดอย่างนั้นแหละครับ
ไม่เชิงว่าโอกาสมีจำกัดค่ะ แต่มันเป็นการเน้นย้ำถึงผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติของการเลือกมากกว่า
ผลของการเลือก
ใช่ค่ะ คือถ้าเราเลือกที่จะเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนไฟไหม้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอไฟไหม้บ้านวอดไปแล้ว จะมานั่งโหยหาสัญญาณเตือนมันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
จริงด้วยครับ
ของมนุษย์ แต่เราก็ต้องรับผิดชอบต่อผลของการตัดสินใจนั้นด้วย พระเจ้าไม่เคยเงียบ พระองค์ส่งเสียงเตือนเสมอ คำถามคือเราจะฟังหรือไม่ฟังเท่านั้นเอง
การทำความเข้าใจเรื่องนี้ทำให้เราต้องมีหลักในการอ่านที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมครับ เพราะถ้าอ่านเผินๆอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จง่าย ๆ ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบ100%
อ๋อ ใช่เลยค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราย้ำว่ามันซับซ้อนกว่านั้น
ใช่ค่ะ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในการอ่านหนังสือสุภาษิตเลย คือเราต้องเข้าใจว่าสุภาษิตส่วนใหญ่นั้นเป็นหลักการทั่วไปหรือ general principles
หลักการทั่วไป
ไม่ใช่คำสัญญารับประกันผลหรือ absolute promises ยกตัวอย่างเช่น สุภาษิตมักจะบอกว่า คนขยันจะมั่งคั่ง ส่วนคนเกียจคร้านจะยากจน
ครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ โดยหลักการทั่วไปในโลกที่พระเจ้าออกแบบมามันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่มันไม่ใช่สูตรคณิตศาสตร์ที่ว่าถ้า A แล้วต้องเกิด B เสมอไป เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงที่บิดเบี้ยวเพราะความบาป บางครั้งคนดีก็ต้องทนทุกข์ และคนชั่วก็ดูเหมือนจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้
อืม ซึ่งเราก็เห็นอยู่บ่อย
ค่ะ ซึ่งพระคัมภีร์เองก็ยอมรับความจริงข้อนี้ อย่างในหนังสือโยบก็เป็นการสำรวจคำถามนี้อย่างลึกซึ้งเลย ดังนั้นเราต้องอ่านสุภาษิตในฐานะภูมิปัญญา ไม่ใช่ในฐานะเครื่องรางที่จะรับประกันความสำเร็จทางโลกได้100%ค่ะ
เป็นการวางกรอบการอ่านที่สำคัญมากจริง ๆ ครับทำให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลย งั้นเราลองมาดึงข้อคิดจากบทที่หนึ่งนี้มาปรับใช้กับชีวิตจริงในยุคของเรากันดีกว่าครับ พอเราเข้าใจหลักการพวกนี้แล้ว ผมว่ามันเอามาใช้ได้หลายเรื่องเลยนะ
ได้เยอะเลยค่ะ
เรื่องแรกที่ชัดมากคือ ความสัมพันธ์และการเลือกคบคน บทนี้ตอกย้ำเลยว่ากลุ่มคนที่เราใช้เวลาด้วยเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อเรามหาศาลจริง
ถูกต้องเลยค่ะคำเตือนของพ่อเรื่อง อย่าเดินในทางเดียวกับพวกเขา มันคือเสียงที่ก้องอยู่ในใจเราได้เลยในยุคโซเชียลมีเดีย
ๆ จริงครับ
ที่เราเห็นไลฟ์สไตล์ของคนอื่นที่ดูเหมือนจะรวยเร็ว ประสบความสำเร็จง่ายๆ แต่เบื้องหลังอาจจะเต็มไปด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง สุภาษิตกำลังเตือนให้เรามองให้ไกลกว่าผลประโยชน์ระยะสั้น และพิจารณาถึงเส้นทางที่เรากำลังจะก้าวเข้าไป
แล้วในด้านการเงินการงานล่ะครับ ผมว่ามันก็เชื่อมโยงกันโดยตรงเลยนะ ไอเดียเรื่องทางลัดที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
ชัดเจนมากค่ะ การโกง การเอาเปรียบ การทำธุรกิจสีเทา แม้จะดูเหมือนสร้างกำไรได้รวดเร็ว แต่มันคือการซุ่มดักเอาเลือดของตนเองตามที่สุภาษิตว่าไว้เลยค่ะ
โอ้โห
คือมันสร้างความเสี่ยงและความไม่มั่นคงให้กับชีวิตในระยะยาว มันคือการวางกับดักให้ตัวเองเดินไปติดในวันข้างหน้า
อืม
ในขณะที่ปัญญาเรียกร้องให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความซื่อสัตย์และขยันหมั่นเพียร ซึ่งอาจจะช้ากว่า แต่ยั่งยืนกว่ามาก
จริงครับ และสุดท้ายในด้านครอบครัว บทนี้ก็ย้ำเตือนถึงบทบาทของพ่อแม่ ในการเป็นแหล่งภูมิปัญญาแรกให้กับลูกๆ ท่ามกลางโลกที่เสียงจากอินเทอร์เน็ตหรือเพื่อนฝูง อาจจะดังกว่าเสียงจากที่บ้านไปแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ มันท้าทายทั้งสองฝ่ายเลยนะสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่ ก็ท้าทายว่าเราได้ทำหน้าที่เป็นเสียงแห่งปัญญาให้ลูกอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง
ครับ
และสำหรับคนที่เป็นลูก ก็ท้าทายให้กลับมาเห็นคุณค่าของคำสอนที่มาจากความรัก และความปรารถนาดีของครอบครัว สรุปแล้วสำหรับทุกคนที่กำลังแสวงหาคำตอบในชีวิต สุภาษิตบทที่ 1 ก็โยนคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังกลับมาให้เราว่า ตอนนี้เรากำลังตั้งใจฟังเสียงไหนในชีวิตเป็นหลัก
อืม
เพราะเราทุกคนกำลังฟังเสียงใดเสียงหนึ่งอยู่เสมอ ไม่มีใครเป็นกลาง มันมีแค่เสียงที่ชวนไปหาทางลัด กับเสียงที่เรียกให้กลับมาหาจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง
พอได้เจาะลึกกันแบบนี้แล้ว มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า สุภาษิตบทที่ 1 ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการให้เทคนิค how to 5 ข้อง่ายๆ สู่ความสำเร็จ
ไม่ใช่เลย
แต่กลับเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามถึงสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้น นั่นคือท่าทีของหัวใจของเราเอง ว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้และยอมรับคำตักเตือนหรือเปล่า
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เพราะถ้าเรามีท่าทีของหัวใจที่ถูกต้อง คือมีความยำเกรงพระเจ้าและพร้อมจะรับฟัง หนังสือสุภาษิตทั้งเล่มก็จะกลายเป็นเหมือนแผนที่นำทางชีวิตที่มีค่ามหาศาล
ครับ
ท่ามกลางโลกที่สับสนวุ่นวายและเต็มไปด้วยเสียงรบกวน แต่ถ้าท่าทีเราผิด มันก็จะเป็นแค่หนังสือโบราณเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเราเลย
งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นคำถามที่ต่อยอดมาจากสิ่งที่เราคุยกัน และแน่นอนว่าไม่มีคำตอบตายตัว ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ มีเสียงมากมายที่เรียกร้องความสนใจจากเราตลอดเวลา แต่เรากำลังปล่อยให้เสียงไหนกำหนดทิศทางการตัดสินใจของเรามากที่สุด เสียงของผลประโยชน์ระยะสั้น เสียงของคนรอบข้าง หรือเสียงของปัญญาที่เรียกร้องให้เราเลือกทางที่ถูกต้องและยั่งยืน